สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Suzuki Sidekick Pickup รถกระบะสายพันธุ์ใหม่จาก Suzuki ที่มาพร้อมกับดีไซน์ดุดัน เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือออฟโรด มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Suzuki Sidekick สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและแข็งแกร่ง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้สูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความดุดัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมพร้อมเส้นโครเมียมคาดกลาง เพิ่มความพรีเมียมและดุดันในคราวเดียวกัน ไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดีไซน์คล้ายสายฟ้าเสริมภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและไม่เหมือนใคร ไฟท้ายด้านหลังก็ถูกออกแบบใหม่ให้เป็นแนวตั้งทรงเรียว พร้อมเทคโนโลยีเลดเช่นกัน กันชนหน้ามีแผงกันกระแทกเสริมล่างสีเงินด้าน เพิ่มความแกร่งในแบบรถกระบะลุยๆกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วที่มีลายเฉพาะของรุ่นนี้เสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตและพร้อมลุยทุกสภาพถนน ด้านข้างมีเส้นสายตัวรถที่คมชัดและดูมีมิติ ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ดูเท่ไม่แพ้รถ เอส ยู วี ในด้านขุมพลัง ซูซูกิ Sidekick สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิดที่สูงถึง สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วแต่รุ่นย่อยมีระบบขับเคลื่อนทั้งแบบ สอง ล้อหลังและ สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ สี่ ดับเบิลยู ดี ให้เลือกใช้งานตามความต้องการระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพที่ปรับจูนมาเป็นพิเศษ ทำให้การขับขี่ในเมืองนุ่มนวลในขณะที่ยังคงความแข็งแรงเมื่อบรรทุกหรือวิ่งบนเส้นทางขรุขระ ในการทดลองขับจริงการตอบสนองของเครื่องยนต์ค่อนข้างทันใจ แรงบิดมาเร็วในรอบต่ำช่วยให้การเร่งแซงหรือการบรรทุกหนักทำได้อย่างมั่นใจ ระบบพวงมาลัยเป็นแบบ rack and pinion พร้อมระบบผ่อนแรงไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูงทั้งในความเร็วต่ำและสูง ระบบเบรกหน้าดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน และเบรกหลังแบบดรัมทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยเบรก บี เอ อย่างครบถ้วน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Suzuki Sidekick สองพันยี่สิบหก ก็ให้ความรู้สึกกว้างขวางและทันสมัย คอนโซลกลางออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุแบบ soft touch ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์จำลอง เพิ่มความสปอร์ตเบาะนั่งเป็นแบบผ้าและหนังสังเคราะห์ผสมกันในรุ่นเริ่มต้น ส่วนรุ่นท็อปจะได้เบาะหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะสำหรับผู้ขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบ สาม ก้านสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์และสั่งงานหน้าจอแสดงผลได้โดยตรง หน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วเป็นแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบดิจิทัล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว และยังมีช่อง ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ และช่องชาร์จแบบไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนมาให้ด้วย ด้านความปลอดภัย Suzuki Sidekick สองพันยี่สิบหก ก็ไม่น้อยหน้าใครมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบชุด ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนและช่วยพวงมาลัยกลับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น ในส่วนของพื้นที่กระบะท้ายก็ถือว่าให้ขนาดพอเหมาะกับการใช้งานทั่วไป ความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และรองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม มีหูยึดสัมภาระมาให้ทั้ง สี่ มุมพร้อมพื้นปูกระบะจากโรงงานที่ทนต่อรอยขีดข่วนแอร์และกันลื่น